สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอก็จะมาพูดถึงอาหารที่มะเร็งชอบที่สุดนะคะ ซึ่งอาหารที่มะเร็งชอบที่สุดก็คือน้ำตาลนั่นเองค่ะ เพราะว่ามะเร็งนะคะเป็นเซลล์ที่แบ่งตัวแล้วก็เติบโตเร็วผิดปกติค่ะ ทำให้เขาต้องการอาหารที่จะไปเลี้ยงเซลล์เยอะมากๆ แล้วน้ำตาลเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถดูดซึมแล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์ได้อย่างเร็วเลยค่ะ มะเร็งก็เลยชอบน้ำตาลมากนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะคะ เราก็ควรที่จะทานน้ำตาลให้น้อยที่สุดค่ะ องค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกไว้ว่าวันหนึ่งอะค่ะ เราทานน้ำตาลได้ไม่เกิน หก ช้อนชานะคะสำหรับผู้หญิง แล้วก็ เก้า ช้อนชาสำหรับผู้ชายค่ะ อาหารที่เราควรเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆนะคะ เช่น น้ำตาลทรายที่ใส่เข้าไปในอาหารต่างๆนะคะ ข้าวที่เป็นสีขาวนะคะ แป้งต่างๆที่เป็นสีขาว ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมปัง หรือว่าขนมขบเคี้ยวที่ทำจากแป้งนะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบทานหวานมากๆนะคะ ขาดหวานไม่ได้เลย แอก็ขอแนะนำอาหารทดแทนนะคะ ซึ่งอาหารทดแทนก็จะแนะนำเป็นพวกผักผลไม้ที่มีรสหวานน้อยๆ แล้วก็ผักผลไม้เหล่านี้เนี่ยก็จะมีกากใยด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ยังมีสารพฤกษเคมีที่เป็นสารต้านมะเร็งเยอะด้วยค่ะ เช่นนะคะ แครอท ฟักทอง หรือว่ามันเทศนะคะ นอกจากนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะเติมความหวานให้กับเครื่องดื่มนะคะ ก็แนะนำให้ใช้สารทดแทนความหวานจากธรรมชาติ เช่นสารสกัดจากหญ้าสตีเวียนะคะ หรือถ้าชอบทานขนมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนมาทานขนมที่ไม่ค่อยหวานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นช็อกโกแลตดำหรือว่าดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งก็จะแนะนำให้เป็นช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะดูว่ามีอาหารอะไรอีก ที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ถ้าเราไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะ หรือว่ามีอาหารทดแทนอะไรบ้างที่ดีๆกับสุขภาพนะคะ ให้ไปอ่านกันต่อได้ในหนังสือไม่มีที่ว่างให้มะเร็งของแอ้ค่ะ ใครสนใจอยากซื้อนะคะ เข้าไปซื้อได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ Official Account แอท Narissa นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Page Narissa Journal การเดินทางของความสุขก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพื่อทำให้เรามีชีวิตที่ห่างไกลจากมะเร็งค่ะ